สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอมนะครับ จากช่อง Image Head Channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็อาจจะแตกต่างจากคลิปอื่นๆนะครับ เพราะว่าปกติจะมารีวิวโมเดลของเล่นของสะสมอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ลองเอาเป็นกล่องสุ่มบ้างฮะแต่เป็นกล่องสุ่มเสื้อผ้านะฮะจากแบรนด์ Seven Street นี่แบรนด์นี้นะครับ ก็คือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แบรนด์ไทยเนาะแต่ว่าเขามา collab กับ One Piece นะครับ ก็คือเป็นการ์ตูนยอดฮิตของญี่ปุ่นแล้วก็ของทั่วโลกนั่นเองนะครับที่เป็นโจรสลัดอ่ะไม่ต้องพูดกันเยอะว่า One Piece คือการ์ตูนแนวไหนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็ลองสั่งมาดูครับไป พอดีไปเจอในเพจมานะฮะว่าจัดกล่องสุ่มเสื้อผ้าของ One Piece เนี่ยกล่องละพันสองพันสามนี่แหละนะฮะได้ของในกล่องเนี่ยรวมกันมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับก็เลยลองสั่งมาดูนะครับแต่ไม่รู้ว่าเว็บเว็บนี่เว็บแท้หรือเปล่าเพจแท้หรือเปล่าแต่เห็นคนกดไลค์เยอะก็เลยลองสั่งมาดูนะเพจคนกดไลค์วันเป็นเป็นแสนเลยมั้งอืมก็เลยลองมาดูแต่เหมือนกล่องนะมันเอาสติกเกอร์ Seven Street มาแปะแล้วก็โลโก้ซันจิก็เป็นสติกเกอร์แปะเหมือนกัน นะครับกล่องก็ไม่มีอะไรครับเป็นสีดำรอบๆเลยด้านข้างก็เขียน Mystery Box ก็คือเหมือนเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีแปะมาข้างๆว่าเบอร์ M นะครับก็ผมสั่งไปว่าเป็นเบอร์ M เขาให้เลือกไซส์ได้นะครับว่าจะเอาไซส์ไหนผมก็เลือกไซส์ M มา อ่ะโอเคไม่รอช้านะครับแต่กล่องเป็นแบบนี้มาเลยอ่ะแล้วเป็นเสื้อผ้าคิดว่าเปิดมาก็น่าเจอเลยอ่ะเจอเลยแบบไม่ต้องไม่ต้องสุ่มว่าข้างในเป็นอะไรอะไรเงี้ยคือน่าจะเรียงมาเลยเห็นบอกว่ามีเสื้อกางเกงแล้วก็มีสติกเกอร์วันพีซมาให้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ ชืบเฮ้ยปวดเปิดใบยาวเดี๋ยวก็เข้าไปโดนเสื้อผ้าข้างในแกะยังไงล่ะเนี่ย มันเป็นเหมือนกล่องรองเท้าเลย ขีดตามรอยที่เขาแปะสกอตเทปมาให้นะเขาบอกว่ามีทั้งเสื้อทั้งเกงแล้วก็มีสติกเกอร์อะไร
มีหลายอย่างเลยอะ
character วันพีซอะไรทุกอย่าง เราเห็นวันพีซก็เลยลองเอามาดูนะทำเป็นคอนเทนต์เล่นๆให้เพื่อนๆได้ชมกันอ่ะเปิดฝั่งนี้ ผมก็จะเปิดฝั่งนี้ผมจะเห็นของนะแต่จะไม่ให้ ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นแล้วกันค่อยๆลุ้นกันเลยผมก็จะไม่ดูเลยแล้วกันผมจะล้วงเข้าไปอันนี้มันยุ่งเหยิงเพราะว่า ผมเอาแปะใหม่จะได้ไม่เห็นที่อยู่บ้านผม <laughs> โอเคทีอย่างนะทีอย่างเฮ้ยอันแรกอันแรกเป็นเหมือนผ้ายีนแบบหยาบแข็งๆเราจะไม่ดู แล้วก็มีมันก็มีซองพลาสติกมีซองเอาเอาอันบนสุดก่อนแล้วกันหยิบง่ายเป็นเหมือนซองเล็กๆหยิบมาปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์นะครับอ๋อของ Seven Street นะ ดูสิ นี่ แกะให้ดูเลยกันน่าจะเป็นเป็นแบบว่ารวม character ที่เขาบอก ข้างบนก็เป็นแม็กกระดาษอุ้ยขาดเลยอะเขาบอกครบครบทุกตัวครับโอเคให้เพื่อนๆดูกัน เออก็สวยดีนะก็จะน่าจะเหมือนกับไอตัวนี้แหละเนี่ยเหมือนทันจิ นี่อันนี้อะไรเอเนรูเหรอเออเท่ว่ะ นี่นะครับ ครบปะชอปเปอร์ก็มีโซโล มีมีมีบีบีให้ด้วย นามินะครับ อุซบ เฟรงกี้บรูคโรบิน อันนี้น่าจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดนะครับ น่าจะเป็นโกโรเจอร์ นี่เชฟของเรานั่นเอง ขาดใครปะขาดใครไหม ไม่ขาดใช่ไหม ครบใช่ไหมอุซบอยู่นี่ โอเค ไม่มีจินเบย์ซึ่งยังไม่มานั่นเอง อ่าโอเค ชิ้นแรกผ่านไปเก็บไว้ก่อน ต่อไปครับ ชิ้นที่สองครับ ลุ้นกันต่อเลย เอาถุงพลาสติกอันแรกก่อนนะทุกคนปั๊บ อ่า เหมือนจะเป็นเสื้อยืดนะครับ ไซส์ M สีขาว มันใช่วันพีซเหรอวะ เฮ้ย เหมือนจะเป็นอุซบหมอเป็นอะไรอุซบครับ อ่าเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูกัน อืม นี่มีแมว มีสัญลักษณ์ของโทเอแอนิเมชันด้วยนะครับ เป็นแมวส้มก็คือเป็นล็อตฝั่งเอเชียนั่นเอง เป็นล็อต ดี ที นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมเป็นล็อต ดี ที นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์คือ Seven Street เขาซื้อลิขสิทธิ์มาครับ ก็มีทั้งดราก้อนบอลมีทั้งอะไรพวกนี้ผมเห็นเขาซื้อลิขสิทธิ์มา เคยซื้อแมสเขามาใส่อยู่ เป็นแมสผ้าอะไรพวกนี้ นี่แล้วก็จะมีโลโก้ ตัวโลโก้เหมือนจะเป็นสกอตเทปด้วยนะ น่าจะเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมลองดูดิ อ่า เป็นตัวเดียวกันก็คือแสดงว่าถ้าเราได้เสื้อเนี่ยเราก็จะได้สติกเกอร์โลโก้ของตัวตัวนั้นมาด้วยนะครับ นี่เป็นอุซบโอเค ลองกางให้ดูกัน สวยไหมเอ่ย อ่า ไม่เห็นนะผมเห็นอยู่ข้างหลัง ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อ่า นี่เป็นลายอุซบ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่นะ เขียนว่า Seven Street Original Streetwear นะครับ ตรงตรงด้านอกด้านซ้ายนะครับ เป็นเบอร์ M ด้วย อ่ะ นี่ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเสื้อยืดตัวแรกที่เราได้กันมา มีบอกไหมป้ายราคา อ่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะเดี๋ยวลองประมวลกันดูว่าทั้งหมดเราจะได้ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้สามร้อยห้าสิบครับ ตัวแรกไปแล้ว ตัวที่หนึ่งนะครับ เก็บไว้ก่อนตัวต่อไปฮะ มีเสื้อผ้าใส่แล้ว <laughs> ขอสีดำมาครับ สีดำ หนึ่งสองสามฮึบ เฮ้ย เหมือนรู้ เหมือนรู้ เป็นนามิ คุณนามิ แหม ได้ลายสาวมาเชียวนะ เป็นเสื้อนะครับ เสื้อยืดเหมือนกัน น่าจะเป็นคอกลมนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองแกะให้ดู แทนแทนตัวนี้น่าจะเป็น อ่า รุ่นเดียวกัน นี่ มีสติกเกอร์เหมือนกัน นะครับ เป็นไซส์ M ตัวนี้ราคากี่บาทเลย มูลค่าอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ตอนนี้เท่าไหร่ครับบด
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยนะ ไม่รวมสติกเกอร์นะ สติกเกอร์จะประมาณสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เพราะสติกเกอร์ไม่มีราคา เรามาดูลายกัน อ่า สวยอยู่ สวยอยู่ นะครับ อันนี้เป็นนามิเวอร์ชันแบบว่าภาคแรกๆเลยนะ ที่เพิ่งอยู่กับอารอนเลยนะ ประมาณนี้เลย แล้วข้างหลังเป็นเหมือนรูปเข็มทิศ เป็น log pose นะฮะ เพราะว่าเขาเป็นต้นหนของเรือนั่นเอง เป็นคนดูทิศทางลมนะฮะ ทิศทางของเรือนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็มีลายมาให้ด้วย ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวสีขาวเมื่อกี้ อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีเขียนโลโก้ One Piece มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เขียนว่าอะไรเอ่ย Seven Street Original Streetwear เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือน Latitude Longitude ป่ะ ใกล้ๆ ไว้หน่อย ใช่ไหมเป็นเหมือนบอกองศาบอกอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมน่าใช่
อ่าประมาณนั้นอาจจะเป็นที่ของ One Piece อยู่ก็ได้นะครับจะเป็นสมบัติสุดปลายทางที่เกาะลัฟเทลก็ได้ใครจะไปรู้นะ อ่ะโอเคสองตัวไปแล้วครับตอนนี้ ก็ผ่านไปแล้วครับสองตัวนะตอนนี้มูลค่าเจ็ดร้อยบาทแล้วเราซื้อมาพันสามนะรวมส่งต่อไปนะฮะ เอาฝั่งนี้บ้าง หยาบๆอ๋อหยาบๆนี่น่าจะเป็นจะเป็นหมวกนะเหมือนมีปีกหมวกนะครับมันเป็นหมวกไม่ใช่กางเกง ดู โอ้ย
<laughs> สียังจีนเลย
ชี้ป่ะ นะเป็นหมวกของชอปเปอร์นั่นเองตัวนี้คือชอปเปอร์นะฮะอ่าเป็นหมวกเป็น snapback นะครับมี มีแปะข้างหลังติดนะฮะนี่แบบนี้
กล้าใส่ไหมเนี่ย
ใส่ดีน่ารักน่ารัก ข้างหลังเขียนว่าอะไรอะ ชอปเปอร์ใช่ไหมต้องเขียนว่าชอปเปอร์นะ นี่แล้วก็เป็น โลโก้สัญลักษณ์แบบหมวกของโทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะครับก็เป็น แพทย์นะฮะหรือว่าเป็นคุณหมอประจำเรือของกลุ่มหมวกฟางนั่นเอง แล้วก็นี่เขียนว่าอะไรเอ่ยเขียนว่าช็อปช็อปป้านะชอปเปอร์นั่นเองคือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะเป็นชื่อของโทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะครับอ่ามาดูมูลค่ากันสิ แต่หมวกไม่มีสติกเกอร์มาให้นะหมวกไม่มีสติกเกอร์ให้ ข้างในก็เป็นสีชมพูลายก็น่ารักดีนะครับเอาจริงก็น่ารักดีอุ้ยหมวกแม่งแพงกว่าเสื้ออีกห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะตอนนี้เท่าไหร่นะครับบอส
พันสองแล้วพันสองเก้าสิบ
พันสองนะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับคุ้มแล้วแล้วก็นี่นะฮะที่สำคัญโทเอแอนิเมชันนะครับเป็นของถูกลิขสิทธิ์นะครับ โอเคสี่ชิ้นแล้วตอนนี้สี่ชิ้นแล้วนะครับ ก็จะเหลืออีกสองชิ้นสุดท้ายละสองชิ้นสองชิ้น อ่ะเรามาดูกันต่อไป ปั๊บ เ
อุ้ยเสื้อยีน
ฮ้ยเป็นเหมือนเสื้อเชิ้ต
เสื้อยีนเนี่ย
เสื้อเชิ้ตเสื้อยีนไม่ใช่ยีนอ่ะมัน
สองตัวเลยเหรอ
ตัวเดียว
อ๋อแขนแขน
นี่นี่อ่าน่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตเฮ้ยตัวนี้สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราลองแกะดูกันดีกว่านะครับ
เห็นข้างหลังสีขาวนึกว่าอีกตัวหนึ่ง
น่าจะเป็นแบบสีเขาเรียก fade ไง fade สีน้ำทะเล
มัดยอม
คล้ายๆมัดย้อม
อืม
นี่ <laughs> ไม่ใช่ นี่เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับดูที่อ่าเป็นแขนสั้นนะครับ เออสวยดี สวยดีอยู่นะมันใส่แล้วมันมีพลังนะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
อาจารย์เฉลิมชัยไหม นี่อ่ะให้ดูเต็มๆนะตัวนี้นะครับประมูลกันเลยนะถ้า เอ็ม นะเปิดเข้ามาเลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่โอน <laughs> เมื่อไรสุดท้ายของอ่ะด้านหลังด้านหลังก็เป็นอะไรเดียวกัน
ไม่ใช่ไรสัตว์
ตัวนี้มีโลโก้อ่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมาให้ครับตรง กระเป๋าเสื้อตรงอกข้างซ้ายนี่เป็นลายปัก มีรอยนิดนึงอ่ะค่อยเอาเราลองเอานะครับ นี่น่ารักดี มูลค่าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูที่ป้ายราคาก่อน เป็นไหนวะ เอา เอาอีกฝั่งนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้โหถ้าขายหน้าร้านนะครับราคานี้เลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
เท่าไหร่เมื่อกี้พันสองเก้าสิบอ่ะ
เออนี่พันสามห้าสิบ
สองพันสองพันหกแล้วมั้ง
สองพันหกเหรอโอ้โหนี่มีโบ๊ทด้วยนะครับโบ๊ทเราเก่งเลขนะครับตากล้องเรานั่นเองเป็นไซส์
ประมาณ
M นะครับก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเขียนอะไรละมีแค่แค่โลโก้ของหมวกฟางแค่นั้นเองนะครับ ผ้าก็เป็นค่อนข้างที่จะแบบหยาบๆเขาเรียกผ้าอะไร ไม่รู้อะ อย่างนี้ให้ตากล้องเราสัมผัสดูนะนี่เป็นผ้าอะไรฮะ
ผ้าเสื้อเชิ้ตนั่นแหละ
มันไม่ได้นิ่มอ่ะ
คอตตอน
ใช่อ่ะต้นเลยว่าดูนี่บนรูเลยฮะเนี่ยอะไรชักมันช่างมันเถอะ อ้าวทั้งหมดก็สองพันกว่าบาทน่าจะหมดแล้วมั้ง เพราะว่ามันเหมือนพับซ้อนกันไงตอนแรกเราจับน้องไปสองอันใช่ไหม
ลองดู
เฮ้ยยังมีอีก
เฮ้ย
ยังมีอีกครับ
คุ้มเลย
มีอีกสองชิ้น
โอ้
เฮดโดเฮ้ยรู้เลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวรับก่อนรับไว้นี้ก่อนนะครับโอ้โหมีอีกสองชิ้นมีสองชิ้นเฮ้ยเริ่มสนุกแล้วว่ะสนุกดีแล้ว
ของมันคุ้มไหม
เออของคุณนะอันนี้อะไรเนี่ยหนึ่งอ๋อมันเขาบอกไปกินเกงไงเรายังไม่ได้เกงเลยนะฮะหนึ่งสองสาม อะไรวะเนี่ยกางเกงขาสั้นนะฮะ
เฮ้ย
เอวสามสองนะครับโอ้โหเฮ้ย W W L L สามสองนี่พอดีเลยไซส์ M นี่ต้องประมาณนี้นะฮะเป็นของซันจินั่นเองแล้วสีนี้ผมบอกเลยเป็นสีที่ผมโปรดปรานนะฮะมันจะใส่ไปโรงเรียนได้
อืม
เขียนเรียนไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นะครับตัวนี้มูลค่านี่ดูมูลค่าก่อนนะตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบบาทครับ โอ้โห บอกเลยว่า คุ้มนะถึงตอนนี้เราคุ้มแล้วนะฮะ เรามาแกะดูครับสำหรับกางเกงตัวนี้เป็นน่าจะเป็นขาสั้นนะฮะ กำลังอยากได้เกงขาสั้นเลยเนี่ยพูดตรงร้อนแล้ว <laughs> อากาศเริ่มร้อนแล้วนะอ่ามาดูกันเป็นของเป็นลายซันจิ นี่สวยอยู่นะด้านหลังอ่ะดูด้านหลังก็ได้ ด้านหลังเป็นโลโก้ของ ส่วนตัวของซันจินะครับเป็นเชฟประจำกลุ่มของฟางนั่นเองเป็นผ้าชิโน่นะครับผ้าชิโน่ก็จะเหมือนของอ่า Uniqlo ใช่ไหมเสื้อ Uniqlo นะกางเกง
สแลกสแลก
Uniqlo รองเท้าอยู่ไหนฮะ
ในครัว
อยู่ในครัวลืมไป <laughs> ไม่ใช่ตลกกันอีกแล้ว
ข้างในมีลายด้วยเหรอ
ข้างในมีลายด้วย นี่เขียน Seven Street เนาะอ่ะนี่ข้างในนี่จะมีลายแบบ ตรงเอวอะจะมีลายซันจิ นี่ขอบเหลืองด้วย ก็ทำออกมาได้ดีนะเอาจริงผมว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ เนี่ยโลโก้ก็เป็นเป็น premium quality เลยนะครับจาก Seven Street นะครับเป็น Made in Thailand นะ อ่าแบบนี้ก็โอเคราคาแปดร้อยเก้าสิบเมื่อกี้เท่าไหร่ละ สองพันหก
สองพันหก
อันนี้แปดร้อยเก้าสิบเป็นเท่าไหร่
สามพันสามพันห้าแล้ว
เฮ้ยโบที่สุดยอดอ่ะดูด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าก็ไม่มีลายมากก็ถือว่าเป็นอะไรที่มินิมอลนะก็จะมีตะเข็บตรงนี้ที่เป็นสีเหลืองนิดนึงแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงขาซ้าย
เขา
อาจจะเขียนว่าซันจินะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นทำไมถึงผมรู้ผมอ่านอ่านออกนะครับแต่ผมแปลไม่ค่อยได้นะ <laughs> อ่านออกอ่านออกบ้างนะเป็นตัวคาตาคานะนะครับได้มาในเอวอ่าสามสิบสองนะครับบอกเขาไซส์ M เขาคงคัดให้วันนี้อ้าวซิปเป็นเอ้ยตรงนี้มีเขียนซันจิด้วย เห็นไหม ตรงนี้มีเขียนซันจิด้วยนะครับตรงซิปตรงเป้าของเราเอง นี่ลายสวยนะอ่ะมาดูกระดุมนี่อันดีไหม กระดุมก็เขียนว่า อ่า Seven Street นะครับ Inspired by New York อ่าแรงบันดาลใจจากนิวยอร์กด้วยโอเค ต่อไปนะครับมีเสื้อแล้วกางเกงก็แล้วนะครับสุดยอดจริงหมวกก็มีนี่คือครบชุดนี้ออกจากบ้านได้เลยดีนะไม่มีถุงรองเท้ารองเท้าเกงในไว้ด้วยนะ
เฮ้ย
อ้าวหมดแล้ว
เอ้า
หมดแล้วครับหมดแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ที่นึกว่ามีสองอันคือเขาพับพับไว้นะฮะ ก็อ่าบอแบครับ หมดแล้ว โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ากล่องแค่นี้นะจะอัดของมาให้เราได้ขนาดนี้นะครับต้องบอกว่า คุ้ม แล้วก็สนุกด้วยนะเอาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่กันอีกทีนะว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ อ่าเริ่มแรกเลยก็ เป็น อ่ะกระจายเป็นสติกเกอร์ character นะครับทั้งหมดสิบสองตัวนะครับอ่าเป็นเป็นกลุ่มของโจรสลัดหมวกฟางนะแล้วก็มีเอ่อมีเอเนรูมาให้ผมชอบเอเนรูมากเลยเอเนรูคือเฟี้ยวจัดอ่ะ ก็เอเนรูนะครับแล้วก็ มีบีบีกับอ่า โคโรเจอร์มาให้นะฮะที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มของลูฟี่นะครับแล้วก็อันแรกที่เราเปิดมาเป็นอุซบนะ เป็นเสื้อยืดนะครับเสื้อตัวนี้นะครับ ของเซเว่นสตรีทเป็นลายอุซบนะครับตัวที่สองที่เราได้มา ก็จะเป็นคุณนามินั่นเองต้นผลของเรือนะครับ แล้วก็อันที่สามเอ้ยอันที่สี่ที่เราได้ก็จะเป็นหมวกหมวก snapback นะครับลายโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ นะฮะตัวที่ห้าก็จะเป็นนี่ครับเสื้อเชิ้ตนะครับเป็นลายของลูฟี่นั่นเองตัวนี้ซึ่งตัวนี้มูลค่าน่าจะแพงที่สุดแล้วส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นกางเกงที่เป็นอ่าเกงขาสั้นนะครับสแลกขาสั้นผ้าชิโน่ ลายคุณซันจินะครับนี่ ก็ต้องบอกว่าที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่มันไม่ซ้ำ character เลยนะ ใช่ไหมมันมีอุซบลูฟี่นามิซันจิชอปเปอร์แต่จริงๆคือผมชอบโซโลไง <laughs> มันไม่ได้โซโลมาแต่ไม่เป็นไรนะฮะใครสนใจนะลองเพื่อนๆก็ลองไปหาในในเพจของ Seven Street นะฮะแล้วก็ลองไปทักถามแอดมินอะไรเงี้ยเขาดูกันผมก็เอามาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะครับสนุกทั้งหมดรวมมูลค่าก็เท่าไหร่นะ
สามพันห้าสามพันหกประมาณ
สามพันห้าสามพันหกได้นะถ้าประเมินจากราคาที่ป้ายนะครับ
Okay.
คร่าวๆ
อ่าคร่าวๆแล้วก็ ผมได้มาอ่าเขาตั้งราคาประมาณพันสองเก้าสิบมั้งถ้าจะจำไม่ผิดประมาณนี้แล้วก็รวมส่งประมาณพันสามนิดๆนะฮะก็ได้มา ในอ่า ของที่มันคิดว่าค่อนข้างที่คุ้มค่าแล้วก็ไอ้พวกนี้มันใช้งานได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเสื้อผ้านะถ้าใส่ไม่ได้ก็อาจจะไปให้เพื่อนให้น้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเควันนี้ก็ถือว่าสนุกมากเลยครับที่ได้ของกันมานะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Image Head Channel ของเราไว้ด้วยนะครับก็มีการรีวิวของเล่นมีรีวิวโมเดลหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับของสะสมเกี่ยวกับการ์ตูนอะไรพวกนี้นะครับกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็มีเพจใน Facebook นะครับชื่อว่า Image Head พี เอช นะฮะและเร็วๆนี้นะครับก็จะสร้าง Image Head Store ขึ้นมาเป็นอ่าขายของเล่นนะฮะในเพจแล้วก็รับ pre-order จากญี่ปุ่นด้วยก็รอติดตามนะแต่เร็วๆนี้นะครับโอเควันนี้ยังไงวันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ